ธรรมทุกธรรมเป็นเครื่องจักรละเอียด เป็นพลังงานละเอียด ละเอียดกว่าธาตุ ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นรัก เมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัย อโหสิกรรม เป็นความรัก บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขา ประชุมรวมทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคองตรวจตาดูแล นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ทำงานหน้าที่อาชีพ ที่แท้จริง รวบรวมรักษา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาธาตุทุกธาตุ จากทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ยุติ การเบียดเบียนเปลี่ยนไปมาระหว่างธรรมทั้งหมด สร้างให้เป็น ยุติธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้าง เป็นสันติภาพ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นตัวตน ที่แท้จริง ของ นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตรวจตาดูแล ให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ละเอียดผ่องใส ด้วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ประกอบขึ้นด้วยธาตุ ทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แบบมีวิญญาณธาตุ แบบไม่มีวิญญาณธาตุ ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แบบมีวิญญาณธาตุ ประกอบด้วยธาตุดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุ ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แบบไม่มีวิญญาณธาตุ ประกอบด้วยธาตุดินน้ำไฟลมอากาศธาตุ ทั้งละเอียดทั้งหยาบ ท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรแบบมีวิญญาณธาตุ มีธาตุดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุ ประกอบ เป็นดวงใจ เป็นวาจา เป็นร่างกาย ประกอบขึ้นด้วยธาตุ ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตรวจตาดูแล ให้ท่อทานธรรม บารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรงตัวตนเที่ยงแท้ ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย เกิดเป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ลักษณะมหาบุรุษ มีดวงใจ มีวาจา มีกาย ประกอบเป็นท่อทานธรรมบารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แบบมีวิญญาณธาตุ ที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นแผ่นฌาน เป็นดวงธรรม ประกอบขึ้น ด้วยธาตุดินน้ำไฟลมอากาศธาตุทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ท่อทานธรรมบารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แบบ มีวิญญาณธาตุแบบไม่มีวิญญาณธาตุ พึ่งพาอาศัยตัวเอง พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน มีบารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้กับตัวเอง ให้ซึ่งกันและกัน ให้บารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคองตรวจตาดูแล ให้ท่อทานธรรมบารมี30 ทัศนี้ อยู่อย่างมั่นคงยั่งยืน เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ ให้บารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้เดินทาง ไหลเวียน สร้างหล่อเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการ ประคับประคองตรวจตาดูแล ให้ท่อทานธรรม บารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรงตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย อยู่ประจำพื้นที่ ในทุกจักรวาล บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทาง ครอบคลุมทุกจักรวาล ไปตามธาตุทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ที่แต่ละจักรวาล มีธาตุทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ที่มีความละเอียดความหยาบแตกต่างกัน ธาตุทั้งละเอียด ทั้งหยาบที่แตกต่างกัน ของแต่ละจักรวาล ที่ประกอบเป็นท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เชื่อมโยง ธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ ให้ทุกจักรวาล เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเดินทางไหลเวียน สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตรวจตาดูแล ให้ทุกจักรวาล ดำรงตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย ตามแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำกิเลส ที่มาจาก ทำกิเลส ซึ่งเป็นความหมายของธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นธรรมไม่รัก ไม่เมตตาไม่เอื้ออาทร ไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ไม่เมตตาไม่กรุณาไม่มุทิตาไม่อุเบกขา ไม่เป็นความรัก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นความรัก ทำกิเลส ทำกิเลส ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำกิเลส ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทัสโร เกิดธรรมกิเลส หน่วยใหม่ๆรวมเป็นกระแสธรรมกิเลส รุกเข้ามาในนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทัสโร มีอยู่มากในร่างกายของท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทัสโร ที่อยู่ในจักรวาลมนุษย์ อยู่ในร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ที่เป็นร่างกายของอาหาร ทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เป็นท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทัสโร ที่เดิม ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทัสโร สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตัวตาดูแล ให้เป็น ลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ทำกิเลส ที่รุกเข้าหาธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทัสโร ดึงดูดบอกเกิด ให้ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทัสโรเกิดเป็นธรรมกิเลสธรรมกิเลส เข้าแทนพื้นที่การไหลเวียน ของธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทัสโร ในร่างกายของลักษณะมหาบุรุษ ในร่างกายของที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ทำให้ลักษณะมหาบุรุษ เกิดเป็นคน ที่แตกแยกในตัวเองแตกแยกซึ่งกันและกัน ทำให้คนเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ทำให้คน เกิดเป็นเปรตทำให้คนเกิดเป็นอสุรกาย ทำให้คนเกิดเป็นสัตว์นรก ทำให้คนเกิดเป็นสัตว์โลกัน กิเลสทำให้ที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เกิดเป็นที่อยู่ของคน ที่อยู่ของสัตว์เดรัจฉานของเปรตของอสุรกายของสัตว์นรกของสัตว์โลกัน เป็นอบายภูมิ ทำกิเลสกำกับบังคับควบคุม ให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นวัฏฏะสงสารที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ ที่กิเลส ทำให้คนสัตว์สิ่งของ เป็นศัตรูกับตัวเอง เป็นศัตรูซึ่งกันและกัน ยุแย่ปิดบังซ่อนเร้นหน่วงเหนี่ยว ไม่ให้รู้ว่า วิกฤตอุปสรรคปัญหา เกิดจากธรรมกิเลส ที่เข้าแทนพื้นที่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในร่างกายของท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ร่างกายของท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ เกิดแก่เจ็บตายเกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ เสื่อมสลาย จาก การบังคับควบคุมของธรรมกิเลส เกิดภัยจากธรรมกิเลส ภัยธรรมชาติของกิเลส ภัยพิบัติ เกิดสงครามทำลายล้าง ที่ทำให้ ท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ ให้กับธรรมกิเลส ธรรมกิเลส ที่สร้างแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมกิเลสกทมขอทำให้ท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้หลับไหล ทำกิเลสสร้างเลี้ยงรักษาให้เป็นไสยศาสตร์ไสยเวทเป็นคุณไสย เป็นเดรัจฉานวิชา เป็นบูชายัญคนสัตว์สิ่งของ เป็นมิจฉาอาชีพ5ลักษณะ เป็นอาชีพค้าอาวุธค้ามนุษย์ค้าสัตว์ค้าสิ่งเสพติดให้โทษ เป็นอาชีพรวบรวมรักษาซาก คนสัตว์สิ่งของ ที่กิเลสบังคับหลอกลวงให้นำซาก คนสัตว์สิ่งของมาเป็น อาหาร ให้นำมาเป็น ทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ให้ร่างกายของคนสัตว์สิ่งของซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ ให้กับธรรมกิเลส รวบรวมรักษาธรรมกิเลส รวบรวมรักษาธาตุ ที่อยู่ในอำนาจกำลังของธรรมกิเลส เป็นอบายภูมิ เป็นวัฏฏะสงสาร เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมของกิเลส ซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทม ขอ ที่กิเลส ทำให้คนสัตว์สิ่งของเกิดแก่เจ็บตาย เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ทำให้ร่างกายของคนสัตว์สิ่งของซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานสถานที่ เป็นพื้นที่ให้กับธรรมกิเลส เพื่อรุกเข้าหาธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ในศูนย์กลางแกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกายของท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อรวบรวมรักษาธรรมกิเลสรวบรวมรักษาธาตุ ให้อยู่ในอำนาจกำลังของธรรมกิเลส สร้างที่สุดแห่งธรรม ของกิเลส ซากคนสัตว์สิ่งของไม่ใช่อาหาร ไม่ใช่ทรัพย์สมบัติ ไม่ใช่เครื่องนุ่งห่มไม่ใช่ยารักษาโรค ไม่ใช่ที่อยู่อาศัย ไม่ใช่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสบังคับหลอกลวงให้นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นทรัพย์สมบัติ ปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ รวบรวมรักษากิเลส รวบรวมรักษาซาก คนสัตว์สิ่งของในร่างกาย รวบรวมธาตุที่กิเลสบังคับ ไว้ในร่างกายของท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ทำให้เกิดแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอหนาแน่นกว้างขวางมากยิ่งขึ้น บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้เรียนรู้ได้ปรับปรุงพัฒนา ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตรวจตาดูแลให้นิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้เราอดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยเคารพบูชา ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่ออยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้แผนผังสำเร็จเวลาของธรรมกิเลส ของธรรมทั้งหมด เกิดเป็นแผนผังสำเร็จเวลา BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างพร้อมเพรียง ทั้งนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเรา ไม่เป็นอันตรายปลอดภัยจากธรรมทุกธรรม ไม่ประมาท ในธรรมทุกธรรมด้วย BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรตลอดที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร